สวัสดีค่ะ แก้วชบาไพรนะคะ ต้อนรับคุณเข้าสู่ผลงานเรื่องล่าสุดในเดือนสิงหาคมนะคะ พี่สาวที่รัก เรื่องนี้มีอีบุ๊กแล้วนะ ใครที่ได้ดาวน์โหลดไปแล้วขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการสนับสนุนค่ะ ส่วนหนังสือเสียง ก็ขอบคุณเช่นเดียวกัน <laughs> หลายคนรอเนาะก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงบอกกันบ้างนะ แก้วจะได้นำมาปรับปรุงผลงานในเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะ ช่วงนี้เสียงก็ยังคลุมเครืออยู่นิดหน่อย ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณเรื่องของการสนับสนุนในทุกๆรูปแบบด้วยค่ะ มาต่อกันที่ตอนที่สี่สำหรับพี่สาวที่รักค่ะ พี่สาวที่รักตอนที่สี่น่ารักจัง แม้จะบอกตัวเองว่าไม่กล้าใส่ แต่ก็ต้องใส่เพื่อออกจากห้องนอน มาตามหาเจ้าของชุดสุดแซ่บ ซึ่งก็หาไม่ยาก เพราะโครงสร้างของบ้านไม่ซับซ้อน โดยเฉพาะห้องโถงกว้างตกแต่งด้วยไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์ที่อยู่ถัดจากหน้าบันได และมีร่างของผู้หญิงสวมชุดคลุมสีครีม นั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ ด้วยท่าทางเคร่งเครียด พี่สอนยังไม่นอนทั้งที่จะตีสองอยู่รอมร่อ กัญญาราเดาว่าห้องที่มีประตูบานใหญ่ ถัดจากโต๊ะทำงานที่มีร่างของพี่สอน นั่งเท้าข้อศอกกับผิวโต๊ะ คงเป็นห้องนอนส่วนตัวที่บอกเธอว่าแวะมาหาได้ทุกเมื่อ กระนั้นแรกเห็นอุ้งมือที่มีผ้าพันแผล ยันกับผิวโต๊ะ และใช้ปลายนิ้วเขี่ยริมฝีปาก กัญญาราก็ไม่กล้าเอ่ยทักเพราะเกรงว่าจะรบกวนเวลาของพี่สอน อ้าว หญิง ยังไม่นอนอีกเหรอ โอ๊ย ยังค่ะ แต่ไม่ทันก้าวไปไหนก็ต้องค่อยๆเหลียวมองแล้วพบว่าพี่สอนเอื้อมคว้าแก้วน้ำใสแจ๋วด้วยมือข้างซ้ายส่วนอีกมือที่ใช้ปลายนิ้วเขี่ยริมฝีปากเล่นก็เหมือนต้องเกร็งไว้อย่างนั้นเพื่อบรรเทาความเจ็บ ก็นะคนถนัดขวาที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์คงจะเผลอออกแรงมากเกินไปพี่สอนนิ้วหน้าขณะยกแก้วน้ำใสแจ๋วขึ้นจิบปลายเท้าที่ดันเก้าอี้ให้ขยับหมุนมาหาผู้ประสบภัยอย่างเธอ หนูหญิง นอนไม่หลับใช่ไหมล่ะ เธอพยักหน้าขณะก้าวไปหาอย่างระมัดระวังไม่ให้ล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัวส่วนเรื่องจะขอเปลี่ยนชุดนอนเป็นชุดอื่นนั้นคงไม่กล้ารบกวนแล้วอย่างน้อยพี่สอนก็ไม่ต้องค้นหามาให้ใหม่ ว่าแล้วเชียวพี่ก็นอนไม่หลับเหมือนกันพี่อยู่ที่นี่มาตั้งนานไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยยิ่งตอนที่เห็นหนูนั่งพิงราวบันได พี่ยิ่ง โทษทีนะ ทางที่ตั้งใจว่าจะเข้มแข็งเพื่อช่วยปลอบใจ แต่ก็ อืม จะดื่มนมอุ่นๆหน่อยไหมเดี๋ยวพี่จัดการให้ ไม่ ไม่ค่ะแน่ใจไม่หิวหรอ เป็นอีกครั้งที่กัญญาราพยักหน้าเบาๆ แต่ถ้าหิวกลางดึกของในตู้เย็นห้องครัวข้างล่างหนูเลือกทานได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่รู้สึกผะอืดผะอมหรือว่าเวียนหัวแล้วใช่ไหมใช่ค่ะหญิง ไม่เป็นอะไรแล้ว โอเค ค่อยโล่งใจหน่อยพรุ่งนี้สายๆพี่จะพาออกไปหาซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ส่วนตัวเนาะ ค่ะแต่ว่าพี่สอนจะขับรถไหวเหรอคะ น่าจะไหว คนใจดีตอบพลางก้มมองมือขวาของตัวเองที่มีผ้าพันแผลสีขาวสะอาดส่วนอีกข้างมีแก้วน้ำใสแจ๋วให้ยกขึ้นจิบอีกนิดใบหน้าขาวเนียนที่ปล่อยผมยาวทำสีน้ำตาลเทาหม่นหมองกว่าทุกวันจากที่กัญญาราเคยเห็นคนสวยยืนรดน้ำต้นไม้อย่างอารมณ์ดี ไม่เป็นไรค่ะพี่สอนไม่ต้องไปส่งหรอกนะคะหญิงนั่งรถไปเองก็ได้แล้วถ้าพี่สอนจะเอาอะไรก็จดไว้หญิงจัดการเองค่ะ ท่ามกลางความเงียบที่ต่างคนต่างรอฟังว่าอีกฝ่ายจะพูดอะไรรอยยิ้มอ่อนของคนใจดีก็สร้างแรงสะเทือนตรงหน้าอกซ้ายจนกัญญาราต้องเตือนตัวเองว่าห้ามรบกวนเจ้าของบ้านมากไปกว่านี้และทำตัวให้เป็นประโยชน์เพื่อตอบแทนบุญคุณ ว่าแต่พี่สอนทำอะไรอยู่เหรอคะให้หญิงช่วยไหม ช่วยอะไร อะไรก็ได้ค่ะ พิมพ์อยู่หรือเปล่าคะ เปล่าค่ะ หนูไปพักผ่อนเถอะ สังเกตอาการตัวเองด้วยว่าหายใจได้เหมือนปกติไหม ส่วนพี่น่าจะต้องอ่านบทความกล่อมตัวเองสักหน่อย แล้วค่อยเข้านอน แต่ หญิงอยากช่วย อย่าดื้อสิคะ พักผ่อนให้หายตกใจ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายก่อน แต่ถ้าอยากช่วย พี่ก็พอจะมีเรื่องรบกวนอยู่นิดหน่อย ค่ะ เรื่องอะไรคะ พี่สอนบอกหญิงมาได้เลย ถ้าหญิงทำได้ หญิงจะทำให้สุดฝีมือ ท่าทางตื่นเต้นรอฟังของหน้าขำที่พี่สอนหลุดหัวเราะเบาๆ อย่างอารมณ์ดี รอยยิ้มที่กัญญาราได้เห็นชัดเต็มสองตาในรอบหลายเดือน ทำอาหารเป็นไหม เป็นค่ะ หญิงชอบทำอาหาร แต่กลัวที่บ้านนู้นค่อนข้างแคบ แล้วก็ต้องใช้ร่วมกับคนอื่น หญิงก็เลยแวะทานข้างนอกแล้วค่อยเข้าบ้าน ส่วนขนมก็ตุนไว้ค่ะ พี่สอนอยากทานอะไรคะ อืม อะไรก็ได้ ที่ไม่เผ็ด ไม่ต้นหอม ไม่ดิบ โดยเฉพาะไข่ดาว ที่พี่น่าจะไม่ถนัดจับตะหลิวด้วยมือซ้าย ได้เลยค่ะ แล้วหญิงจะทำให้สุดฝีมือ พี่สอนจะนอนดึกนะ ตื่นตอนเช้าจะได้สดชื่นค่ะ ฝันดีนะคะ หญิงไม่กลัวแล้ว <laughs> ค่ะ ฝันดี ถ้ามีอะไรก็เรียกพี่ได้นะ กดตรงปุ่มข้างเตียงใกล้กับหมอนข้าง ฮะ ปุ่มข้างเตียง ใช่ค่ะ เมื่อก่อนคุณปู่ของพี่ท่านเคยนอนที่ห้องนั้น พี่ก็เลยต้องติดตั้งระบบช่วยดูแล แต่ตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่เมืองเหนือแล้ว คุณหมอบอกว่าสภาพอากาศที่นั่นจะช่วยให้ท่านแข็งแรง อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่สอน ราวกับความสุขถาโถมเข้าใส่แบบไม่ทันให้ตั้งตัว กัญญารากลับลงมายังห้องนอนของตนด้วยรอยยิ้มเปี่ยมสุข ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน ช่วยพัดพาความทรงจำที่สวยงามให้ย้อนกลับ หัวใจพองโตแล้วไหวสั่น กระนั้นก็ต้องข่มตานอนเอาแรง เพื่อตื่นมาเตรียมอาหารเช้าให้พี่สาวใจดี ห้วงแห่งราตรีที่มีชุดนอนผ้าซาตินหอมกลิ่นกุหลาบ ช่วยปลอบประโลมจิตใจของกัญญาราให้หลับสนิทและยาวนาน จนหลงลืมความทุกข์ระทมที่ต้องสูญเสียข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวไปในกองเพลิง เช้าวันใหม่ที่สภาพร่างกายสดชื่นขึ้นมาก และตื่นลืมตาตั้งแต่ไก่โห่ กัญญาราก็มองหาวัตถุดิบสำหรับทำอาหารทว่าสิ่งแรกที่เธอสังเกตเห็นคือเสื้อผ้าอาภรณ์ที่วางซ้อนกันอยู่เหนือพนักพิงโซฟาตัวใหญ่ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลประตูห้องนอนชั้นล่างเท่าใดนัก นอกจากเสื้อผ้าที่พับวางซ้อนอย่างเป็นระเบียบแผ่นกระดาษที่มีข้อความระบุสั้นๆด้วยตัวหนังสือโงนไปเอ็นมาก็ชวนให้คนงัวเงียหัวเราะขำพี่สอนเขียนโน้ตเล็กๆแปะติดไว้ว่า สำหรับพรุ่งนี้เช้าค่ะเลือกได้เลย <laughs> น่ารักจังจะบอกเลยว่าเอามาวางไว้ให้ตั้งแต่เมื่อคืน และเพื่อไม่ให้กังวลมากเกินไป กัญญาราก็เลือกเสื้อเบลาส์สีขาวที่มีคอรูปหัวใจแขนยาวปิดถึงข้อมือชายเสื้อเสมอเอวคอดดูเรียบร้อยที่สุดแล้ว หลังอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันด้วยชุดแปลงใหม่ที่แกะออกมาจากกล่องบนชั้นวางของในห้องน้ำเธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้าและรวบมัดเส้นผมให้หน้าตาสดชื่นอย่างน้อยก็เพื่อเจ้าของบ้านที่ตื่นขึ้นมาแล้วจะได้พบกับความสดใส และช่วยให้แผลหายเร็ว แน่ล่ะแผลพุพองต้องใช้เวลารักษาส่วนเรื่องอาหารการกินพี่สอนบอกเธอแล้วว่าไม่เผ็ดไม่ต้นหอมและไม่ดิบก็เป็นอันใช้ได้ดังนั้นไข่ดาวหมูแฮมกับกาแฟร้อนที่ลองสังเกตด้วยตาก็รู้ว่าพี่สอนดื่มอเมริกาโน่เพราะไม่มีครีมเทียมหรือน้ำตาลวางอยู่ใกล้ๆบาร์สำหรับทำเครื่องดื่มห้องทำอาหารที่มีโซนปิ้งย่างแบบ built-in สีขาวและเคาน์เตอร์บาร์ที่มีเก้าอี้ทรงสูงจัดวางอย่างลงตัวการตกแต่งบ่งบอกว่าบ้านหลังนี้เคยมีผู้ร่วมอาศัย แต่คงเป็นเพราะต้องพาผู้ใหญ่ที่เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรไปเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อสุขภาพ พี่สอนจึงต้องอยู่เพียงลำพังท่ามกลางความเงียบ ที่มีร่มเงาไม้ใหญ่ปลูกใกล้กับข้างผนังกระจกตอนที่กัญญาราค้นพบสวนหย่อมที่ไม่สามารถมองเห็นจากมุมหน้าบ้านเธอก็ตกหลุมรักสระว่ายน้ำส่วนตัวที่แสนจะร่มรื่นในทันที ฮึมเรียบร้อยไข่ดาวหมูแฮมกาแฟแล้วก็บรอกโคลีแครอทน้ำสลัดเพื่อสุขภาพรับรองว่าอร่อยชัวร์ ว่าแต่ทำไมพี่สอนยังไม่ลงมาอีกนะ ปกติก็ตื่นออกไปรดน้ำต้นไม้เวลาประมาณนี้นี่นา จากที่สงสัยและเฝ้ารออยู่นานสองนานกัญญาลาก็เริ่มห่วงว่าพี่สอนจะจัดการกับกิจวัตรประจำวันไม่ได้ตามประสาคนถนัดขวาเธอจึงตัดสินใจก้าวขึ้นไปบนชั้นสองและไม่วายต้องก้มมองเรียวขาของตนที่สวมยีนสั้นกว่าหัวเข่าเป็นคืบซึ่งก็เป็นไซส์ที่พอดีกันเป๊ะเธอกับพี่สอนจึงน่าจะสวมใส่เสื้อผ้าด้วยกันได้ อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่สอนคะ ตื่นหรือยังเอ่ย คำหลังกัญญาราลองชะเง้อชะแงะแลดู เมื่อขึ้นมาถึงห้องโถงบนชั้นสองทว่าไม่มีใครนั่งอยู่ตรงหน้าคอมพิวเตอร์ หรือโทรทัศน์ที่มีขนาดใหญ่บนผนังห้องนอน พื้นที่ที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการใช้ชีวิตภายในบ้าน ยิ่งผนังกระจกที่ม่านขาวถูกเปิดออก แล้วมองเห็นร่มเงาไม้ใหญ่ ตรงหน้าโต๊ะทำงานที่มีคอมพิวเตอร์ ตัวที่กัญญาราเห็นเมื่อคืน บรรยากาศอันร่มรื่นยิ่งน่าตื่นตาตื่นใจ พี่สอนคงหลงไหลในความเขียวชอุ่มของธรรมชาติ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ ตื่นหรือยัง ตื่นแล้วค่ะ หญิงใช่ไหม ใช่ค่ะ พี่สอนอยู่ไหนคะ พี่อยู่นี่ ในห้องนอน ช่วยหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ จะให้หญิงช่วยอะไรคะ และจากน้ำเสียงที่ฟังดูแปลกพิกล กัญญาราก็เร่งก้าวไปหาประตูห้องที่เปิดทิ้งไว้ ภายในหัวคิดจินตนาการว่า พี่สอนน่าจะจัดการกับบางสิ่งที่ต้องใช้มือข้างขวาไม่ถนัด จึงต้องร้องขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อก้าวเข้าไปในห้องที่มีกลิ่นหอมชื่นใจ บรรยากาศหวานละมุนด้วยโทนสีชมพูอ่อน ก็สะกดให้กัญญารายืนอึ้งอยู่ตรงหน้าประตู โอ้โห นี่ห้องนอนเหรอคะ สวยมากด้วยเตียงสีชมพูอ่อน มีม่านแต่งประดับเสาทั้งสี่มุม ราวกับห้องนอนของเจ้าหญิงในเทพนิยาย หมอนใบใหญ่ที่โทนสีเดียวกัน เฟอร์นิเจอร์คุมโทนในอาณาจักรที่เรียกว่าห้องนอน ส่วนพี่สอนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งด้านในสุด ร่างสูงสมส่วนรีบหันมามอง แล้วส่งยิ้มแบบเขินๆ โทษทีจ้ะ หนูช่วยพี่หน่อยได้ไหม อ๋อ ได้ค่ะ พี่สอนจะให้หญิงช่วยอะไรคะ คำหลังเหือดแห้งหายไป เมื่อกัญญาราสังเกตเห็นว่าร่างงามระหงที่หันมามอง มีปัญหากับการสวมเสื้อคอวี สีฟ้าอ่อนด้วยซิปด้านหน้า เมื่อสังเกตดีๆ คือตะขอซิปค้างอยู่ตรงใต้หน้าอก คือซิปมันติด พี่พยายามแกะแต่มันไม่ออกจะดึงแรงๆก็กลัวว่ามันจะหลุดติดมือมาด้วย หญิงช่วยพี่หน่อยได้ไหม ตายละว่า ช่วยน่ะ ช่วยได้ แต่ทำไมต้องไปติดอยู่ตรงนั้น ตรงที่มีอาภรณ์ป้องปิดผิวขาวเนียน นอกจากยกทรงลายลูกไม้สีดำที่น่าหลงไหล ช่วงที่ต้องกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เจ้าของห้องก็เร่งก้าวมาหยุดตรงหน้า ห่างเพียงช่วงแขน น่าจะต้องปลดออกก่อน แล้วค่อยใส่ใหม่อีกที อ๋อ ค่ะค่ะ ได้เลย หมดกัน ทำไมต้องเลือกใส่เสื้อตัวนี้ด้วย ตัวที่คนช่วยต้องควบคุมนิ้วมือของตัวเองไม่ให้สั่น กระนั้นก็ค่อยๆทำทุกขั้นตอนอย่างมีสติ และไม่ให้ถูกจับได้ว่าใจเต้นแรงมาก <laughs> พี่ชอบเสื้อตัวนี้ เพราะคุณปู่ช่วยเลือกให้เมื่อปีก่อน ค่ะ เลือกเก่งจังเลยนะคะ สวยสวย ใช่ สวยมาก โดยเฉพาะผิวพรรณผุดผ่องตรงร่องหน้าอก ยิ่งพี่สอนสวมบราลายลูกไม้สีดำตัดกับสีผิว ก็ยิ่งสวย <laughs> หนูหญิง คะ เป็นอะไรคะ เขินเหรอ ฮะ เปล่านะ ไม่ได้เขิน <laughs> แล้วทำไมแก้มแดง ออจริงเหรอคะ ไม่พูดเปล่า กัญญาราที่ช่วยจัดการเรื่องซิปอย่างเบามือ ยังเงยหน้าสบตาเจ้าของรอยยิ้มกรุ้มกริ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้า เจ้าของถ้อยคำหวานหูที่ช่วยปลอบโยนหัวใจ น่ารักจัง เธอจะเขินพี่ทำไม ผู้หญิงด้วยกัน น่ารักอย่างนั้นหรือ เธอคงไม่ได้หูฝาดใช่ไหม ก็เพราะผู้หญิงด้วยกันนี่แหละค่ะ ถึงได้เขิน เรียบร้อยค่ะ อาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ทานได้เลย เดี๋ยวหญิงลงไปรอข้างล่างนะคะ จะได้ทำแผลทายาที่มือด้วย ไปก่อนนะคะ โดยไม่รอให้อีกฝ่ายอนุญาต กัญญาราก็หันหลังจ้ำอ้าวก้าวไปหาบันได ซึ่งถ้าแก้มทั้งสองข้างของเธอแดงเรื่อจริงๆ ก็น่าอายชะมัด พี่สอนคงดูออกว่า เธอเขินเรื่องอะไร อาจ้ะยังไงต่อละทีนี้ จริงๆแล้วหนูหญิงเราเนี่ยจะว่าเขินก็เขินนะ จะว่ากล้าก็กล้าพอสมควรที่จะเข้าใกล้พี่เขา คนเราอะเนาะพอมันแอบมานานๆแล้วมันเหมือนแบบว่าไม่อยากแอบแล้วอะมันก็จะสองจิตสองใจว่าเอ๊ะจะเอายังไงดี จะบอกความจริงเลยดีไหม จะเปิดเผยตัวเลยดีไหม ย้อนระลึกความหลังกันเลยได้ไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะฝากติดตามต่อในเวอร์ชันของ อีบุ๊ก และหนังสือเสียงค่ะ คลิปหน้าแก้วมีตอนเดียวจบให้ได้ฟังนะ สำหรับใครที่รอตอนเดียวจบอยู่นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนในทุกๆรูปแบบค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันด้วย เทคแคร์ดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ